เราจะมาเทรดนะครับประจำวันที่ 12 เดือน 5 2563 นะครับ วันนี้จะมาดึกหน่อยนะครับ มาดูซิ Binary เขาให้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่โอ้บอท Binary เขาให้อยู่ที่ 73 นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมขอเทรดดิจิตอลก็แล้วกันนะครับ เปอร์เซ็นต์ของเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ กราฟนี้ผมได้ตีแนวไว้แล้วนะ กราฟนี้ผมตีแนวไว้แล้วก็คือ แนวตรงนี้จะเป็นแนวต้านในอดีต แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแนวรับใหม่นะครับ มาดูซิว่าเขาจะขึ้นไปถึงไหม ถึงแนวที่เราได้คาดการไว้หรือเปล่า ถ้าถึงตรงนี้น่าซื้อลงนะ เพราะว่าตรงเนี้ย เห็นไหม เขาเป็นแนวต้านเก่านะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมาดูอีกทีว่า ตรงนี้เขามีพฤติกรรมยังไง เมื่อเขามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเขามีพฤติกรรมยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ต้องรอดูอีกทีนะวิเคราะห์หน้างาน กราฟนี้เราไม่ทันแล้วนะ แต่เรามา ในช่วงที่ ไหนผมลองตี trend line ระยะสั้นสิ กราฟนี้มีโอกาสที่จะซื้อขึ้นได้อยู่นะ แต่ว่า เราต้องรอให้แท่งเนี้ยเขามาอยู่เหนือเส้น SMA 5 ก่อนนะ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเขาจะ มีแรงซื้อเยอะหรือแรงขายเยอะมากกว่ากันนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะ กลางน้ำ มันอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะ ระหว่างกึ่งกลางในที่นี้คือมันจะขึ้นก็ไม่ขึ้น จะลงก็ยังไม่ลง เราตัดสินใจยังไม่ได้ อย่างเงี้ย โอเค แบบนี้มีความมีโอเค ลงมาชัดๆตรงนี้ ผมจะซื้อขึ้นนะ ไม่ทันนะตรงนี้ ไม่ทัน กราฟนี้ล่ะเป็นไง กราฟนี้โอเคนะ ซื้อลง นะครับ แต่เราต้องในจุดตรงนี้นะครับ กราฟนี้สิ กราฟนี้เขาย่อตัวมาให้อยู่นะ ถ้าย่อมาใกล้ๆ SMA 5 เนี่ย ซื้อขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวผมขอใช้สมาธิในการเข้าออเดอร์นะครับ ถ้าเข้าได้เดี๋ยวผมจะอธิบาย ระหว่างที่เขาวิ่งนะครับ โอเค โอ้โห delay สูงเลย ทำไมผมต้องซื้อขึ้น เพราะว่าตรงเนี้ย เห็นไหม เห็นแรงซื้อเข้าไหม ตรงเนี้ยคือแรงซื้อนะครับ แล้วก็ ตรงเนี้ยเห็นไหม ปลายไส้เทียนเขาพยายามที่จะยกตัวสูงขึ้น จากตรงนี้นะครับ มันอยู่ต่ำใช่ไหม มันก็ยกตัวสูงขึ้น แล้วก็เป็นแรงขายเข้าค่อนข้างที่จะเยอะ โทษทีครับ ตรงเนี้ยแรงซื้อเข้าค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหม และคราวนี้เขาก็ยกตัวสูงขึ้น บวกกับ trend line ระยะสั้นของเรานะครับ เราก็ได้วิเคราะห์ไว้ว่าตรงนี้เขายกตัวสูงขึ้น แล้วก็ มี แท่งสีเขียวเนี่ยขึ้นมา confirm ผ่านแนวต้านของเรามาละ เห็นไหม ผ่านแนวต้านของเรามาแล้วใช่ไหม แล้วก็บวกกับมี SMA 5 เนี่ยมาอยู่ใต้ฐานของเขาด้วยนะครับ แล้วก็ บวกกับ trend line ระยะสั้น แล้วก็แนวต้านที่ตัดกันพอดี เราก็มั่นใจได้นะครับว่าออเดอร์เนี้ย โอเคว่า แรงขายโทษที แรงซื้อของเขาเนี่ยเข้านะครับ มันมีโอกาสที่จะ ขึ้นไปได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นออเดอร์นี้เราก็ win ไปนะครับ แต่ว่าติด delay ซะตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่า ระยะสั้นตรงนี้ผมก็ลบออกนะ เพื่อไม่ให้เราสับสนอีก แต่ตรงนี้ เราจะเล่นยังไง เราก็ต้องดูหน้างานอีกทีนะ หน้างานในที่นี้คือ เขากลับตัวลงแล้วใช่ไหม เห็นไหม ผมก็จะใช้เทคนิคการอ่านแท่งเทียนประกอบด้วยนะ ในการออกออเดอร์ นี่ ถ้ามี reject ตรงนี้ แต่ต้องแท่งนี้ต้องปิดใต้นี้นะ ถ้าแท่งนี้ปิดใต้ เส้น ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเขียว เราโอเค เรารอซื้อลงได้นะ แต่ต้องให้เขา confirm ก่อน แท่งนี้ยังไม่ confirm ตรงนี้ซื้อได้ไหม ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขายังไม่ผ่านแนวต้านตรงนี้ลงมาเลยนะครับ จนกว่าจะมีแท่ง confirm ใต้เส้นนี้สักหนึ่งแท่งก่อนนะ ปิดใต้เส้นแนวต้านของเราสักหนึ่งแท่งก่อน เราถึงจะซื้อลงได้นะ ค่อยมั่นใจว่า แรงซื้อ แรงขายของเขาเนี่ย พร้อมที่จะลงแน่นอนนะครับ แต่ตรงนี้เขายังไม่ confirm เรานะว่าเขาจะมีแรงซื้อเยอะหรือว่าแรงขายเยอะ เพราะว่าดูเขาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะผลักดันกันอยู่ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยแท่งเขียวก็เริ่มจะขึ้น นั่น ขึ้น ถ้าเป็นแบบนี้เราจะซื้อลงไม่ได้ละ แสดงว่า trend line ระยะสั้นของเราอ่ะ มันยังใช้การไม่ได้ เพราะว่าเขาทะลุขึ้นไปละ แต่การวิเคราะห์ของผมก็ยังไม่จบสิ้นนะ ถ้ามันมีการตีกลับแบบเนี้ย ถ้าแท่งเขาตีกลับลงมาปุ๊บ แล้วมาปิดใต้เส้น โอกาสที่เราจะซื้อลงอะได้ แต่กราฟเนี้ยค่อนข้างที่จะเป็นไปตามเทคนิคเราไหม ไม่เป็นนะ ต้องรอก่อนนะครับ รอให้เขาทำปฏิกิริยาตรงกับเทคนิคของเราก่อนนะครับ แล้วก็กราฟนี้เราก็มาไม่ทันนะ มาไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะตรงนี้ กราฟนี้ขึ้นแรงเลยแสดงว่า trend line ระยะสั้นของเราเส้นเนี้ยใช้ไม่ได้จริงๆละ เราก็ลบทิ้งนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้เส้น trend line อีกหนึ่งเส้นนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ ดูสิ ลองเปรียบเทียบ เพราะว่าเวลาผมเข้าออเดอร์เนี่ย ในวันปกติหรือว่าวันที่มันไม่ใช่ OTC หรือแม้แต่วัน OTC เนี่ย ผมจะใช้เส้น trend line เนี่ย ตัวเนี้ยในการดูแล้วก็ดูแท่งเทียนด้วยนะครับ ว่าเขามีโอกาสที่จะยกตัวนะ เห็นไหม เขาลงมาแล้วก็มีการยกตัวสูง นั่นหมายความว่าเขามีโอกาสจะกลับตัวขึ้นละ เห็นไหม ในวันปกติเนี่ยเขาจะมีโอกาสกลับตัวขึ้นมาระหว่างตรงเนี้ย เส้นกรีดตรงเนี้ยโอกาสที่เขาจะวิ่งมาหาค่อนข้างสูงนะ แต่ว่าเขาจะมาให้เราออกออเดอร์ไหม เราต้องได้ระหว่างนี้นะ ถ้าได้ระหว่างเนี้ยค่อนข้างจะโอเคนะครับ เนี่ยถ้าเขาลงมาเยอะระหว่างเนี้ย ลงนะ ลงเยอะนะ นี่แหละความเสี่ยงของกราฟดิจิตอลค่อนข้างที่จะ delay เยอะนะครับนะ ตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้นะ ถึงจะเป็นแรงขายค่อนข้างลงเยอะก็ตามทีนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยแรงซื้อก็ยังเยอะกว่านะ แล้วก็เขาก็ยกตัวสูงขึ้น แต่เขาจะขึ้นไป ทันเวลาที่เราได้กำไรหรือเปล่าอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะเข้าออเดอร์สูงอยู่นะ ได้ออเดอร์ที่สูงอยู่นะ ตรงนี้เขาต้องกลับตัวขึ้นไปได้ แต่มันจะถึงช่วงที่เราได้กำไรไหมนะครับนะ อีก 5 วิ โอเค ทันนะ น่าจะไม่มีปัญหาออเดอร์นี้ โอเค แต่ว่าออเดอร์เนี้ย เราค่อนข้างจะใจร้อนไปนิดนึงนะครับนะที่จริงเนี่ย มันก็ผมก็อยากได้ซะตรงนี้แหละในการออกออเดอร์แต่ว่าเราค่อนข้างที่จะมั่นใจได้ในตรงเนี้ย นะเพราะว่ามันรู้สึกว่าเขาเนี่ยลงมาแรงแล้วก็มีแรงซื้อที่จะคอยผลักขึ้นได้อยู่นะครับ คราวนี้ โอ้โหเขาลงมาแรงนะคราวนี้ เขาลงแรงนะแท่งนี้ เดี๋ยวผมลบ trend line ระยะสั้นนะครับ โอเคถ้าเขาลงแรงแบบนี้นะ แล้วก็เห็นไหมเห็นไส้เทียนไหม ไส้เทียนเขาทำตกต่ำลงนะเห็นไหมครับ นี่ แบบนี้เราต้องใช้ประสบการณ์นะครับนะผมก็ใช้เรียนรู้จากประสบการณ์ด้วยนะครับ มันก็ถือว่าค่อนข้างอันตรายนะเวลาเราเทรดด้วยการอ่านค่าแท่งเทียนถ้าเราอ่านไม่รอบคอบโอกาสจะพลาดก็มีนะครับแต่เส้นนี้ ต้องรอให้เขามาปิดใต้แนวก่อนนะ นี่ต้องรอให้เขามาปิดใต้แนวก่อน ว่าเขาจะมาปิดใต้แนวตรงนี้ได้ไหม แต่ถามว่าถ้าเขาขึ้นมา reject ตรงนี้เราออกออเดอร์ได้ไหมไม่ได้นะเพราะว่า เห็นเปอร์เซ็นต์ไหมเห็นเปอร์เซ็นต์เนี้ยค่อนข้างที่จะเหวี่ยงแรงกราฟค่อนข้างที่จะมีแรงเหวี่ยงเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะซื้อลงในออเดอร์เนี้ยเราต้องรอให้เขามาปิดใต้เส้นแนวต้านก่อนนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใจเย็นนะครับ แต่ถ้าออเดอร์นี้ไม่เข้าตามเทคนิคผมก็จะ ปิดกราฟแล้วนะเพราะว่าเรารู้สึกว่า เราได้ครบตามเป้าหมายของเราละ ผมมองว่าน่าจะไม่เข้าเทคนิคนะครับเห็นไหมเขาพยายามที่จะทำ มีแรงซื้อสวนขึ้นละ แล้วก็เลยเส้นนี้ของเราไปแล้วด้วย เนี่ยเลยไปละ ดูกราฟนี้สิโอ้โหกราฟนี้ลงแรงนะ กราฟนี้เป็นไง กราฟนี้ลงแรงเหมือนกันนะครับนะ แต่เราก็ ไม่มีจุดเข้าทำกำไรแล้วนะเพราะว่า แนวของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเห็นไหม แนวเยอะเลย กราฟนี้ก็ยังไม่เข้านะครับมาดูกราฟนี้สิ ยังนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราก็ครบ2ออเดอร์แล้วเนาะก็ผมก็ขอจบงานนะครับในวันนี้ผมก็ใช้เทคนิคแนวรับแนวต้านนะครับนะแนวรับแนวต้านแล้วก็ การอ่านค่าแท่งเทียนช่วย confirm อีกทีนะครับว่าทิศทางของเขาเนี่ย จะวิ่งไปทิศทางไหน แล้วเราก็ไปวิเคราะห์หน้างานอีกทีว่า เราวิเคราะห์ไว้ว่า เขาต้องลงใช่ไหมแต่เมื่อเขามาทำปฏิกิริยาแบบนี้แล้วเนี่ย เขาพยายามจะลงแต่เขาลงไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย นั่นหมายความว่าเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะ มีแรงฉุดที่จะขึ้นได้นะครับนั่นหมายถึงว่า ผมก็จะใช้หลักการวิเคราะห์แล้วก็จากประสบการณ์ที่เทรดมาเนี่ย นะครับช่วยในการวิเคราะห์ แท่งเทียนไส้เทียนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ผมก็มาแชร์เทคนิคเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับนะวันนี้ก็ค่อนข้างจะมาดึกนิดนึงนะครับเพราะว่าติดงานประจำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ